พี่เคครับ ดินเป็นไงบ้าง
ดินมันนุ่มนุ่มดี เรามันไม่แข็งเหมือนกระด้างอะ นุ่มแบบราคาน่าจะเดินดีว่ะ
นะ
อย่างเงี้ย มองดูแล้วแน่ๆว่าราคาจะเดินดี
ลองถอดดูไหม ลองถอนรากดูไหม
เออข้าวเลย
เออถอนต้น
มันถอดง่ายอย่างนี้มันนุ่มอ่ะ ดินมันนุ่มนะ
ก็อยากรู้ไงว่ารากมันจะยาวขนาดไหน
โอ้
เออเราถอนดูกันเลยดีกว่า
ไม่ได้เอาใส่อะ ดินมันนุ่มดีแล้วว่าเออเดินแล้วดินมันดีไหมมันดีกว่าแตะก้อนที่เคยทำนะดินอะ
จริงป่ะ
จริง
นี่ไง
เราว่าดินเรารู้เลยเราเหยียบนาเราค้นแล้วมัน
นี่ นี่
เรารู้เลยนะ
นี่ถอนสดๆดูว่ารากเป็นยังไงอ้าวขาวจั๊วไหมเป็นไงบ้างพี่เค
รากยาวเลยนะเห็นปะ
น่ะแตกดีไหม
รากขาวแตกดีมัน ปลายมันเนี่ย
นี่ นี่เห็นไหมดีมากแค่เทนเดอร์ไป
เดี๋ยวดูตอนใส่ปุ๋ยไปแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึง
โอเคตอนนี้
เรามาดูตอนใส่ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วทีนี้ตอนนี้เราเพิ่งจะไต่นี่ยังไม่ได้ไต่ยังรากยาวอยู่เลย
ใช่ ใช่ เดี๋ยว
ดินมันสวยเรายอมรับว่าเออดินดี
ดินดีเนาะ
นุ่มนุ่มใช้ได้เลยแล้วต้นหญ้าไม่มีด้วยไม่ได้ฉีดยาแล้วดีว่ะ
ไอ้ ก็เรา
ไม่เราไม่ได้ฉีดยาคุมรอบสองฉีดรอบนั้นรอบเดียวที่ว่าคุมเลย
ใช่
ก็ดีอ่ะ
ก็มันกำจัดหญ้าด้วยไงเทนเดอร์
เราอย่างว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าไงว่าโอ้มันจะดีหรือเปล่าเออมันดูเออมันดีมันหญ้าไม่ค่อยมี
นั่น
เออดีเขาท่าดีเลย
ใช่ เขาท่าไหม
เออดูไอ้ข้าวตัวเขาดีไม่ข้าวหล่อให้ดำหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
ยังลอยอยู่เลยไม่เหรอ
นี่ไง
นี่
อันนี้นะ
ยังลอยอยู่ให้ดำหมดเลยไม่เป็นข้าวไงไอ้มาขาวเก่าเนี่ยยังลอยให้ดำหมดเนี่ย
เนี่ย
มันเนี่ยเรื่องจริงเลยไม่ได้โกหกเลย
นี่เป็นไงครับ อันนี้คนฉีดยาที่นี่ประจำนะยืนยันเลย
ทำอยู่ที่นี่ประจำนานเนี้ย
นะ นี่
ทำมาต้องโอ้โหรุ่นพ่อยันรุ่นลูกกันเนี่ย
เป็นไง มันมีความเปลี่ยนแปลงนะ
ไอ้เปลี่ยนแปลงเยอะเลยอ่ะดินมันดีฟ้าแล้วก็ดินมันไม่ดี
แล้ว
เหยียบไปเนี่ยมัน เหมือนแบบดินไม่มีคุณภาพอ่ะ เราเหยียบรู้เลยอ่ะถ้าดินแบบมีคุณภาพมาเหยียบปุ๊บมันจะนุ่มๆมันไม่เหนียวจนเกินถ้าเหยียบป๊อปๆแป๊บๆนี่มันจะเลี้ยง
นี่ครับผม
คือว่าดินมันคาดมัน
คำ ยืนยันจากคนปั้นนา
จะดินดีที่ฉีดยาลงไป
ฉีดยาใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ อีก5 วันเราจะมาฉีดฮอร์โมนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาตามเก็บภาพเก็บคลิปให้ดูวันนี้ผมกับพี่เคก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ